สวัสดีครับเพื่อนๆก่อนอื่นก็ต้องขอกราบขอบพระคุณกวนมึนตัวยงนะครับไอเหม็นแค้นจัดกรณีมีการปิดด่านช่องอานม้านะครับหลังจากพี่ๆลายพรางเนี่ยเขาสืบทราบได้ว่ามีกองกำลังไม่ทราบฝ่ายเนี่ยนะครับกำลังทำอะไรสักอย่างหรือเคลื่อนที่เข้ามาครับ <laughs> โอ้ยงามไส้ น้ำตากูจะรั่วนะครับไอ้โรดตาปอน
หมายเหตุคลิปนี้สร้างมาเพื่อความบันเทิงไม่สนับสนุนความรุนแรงและความเกลียดชังในทุกรูปแบบอาจมีภาพเสียงเนื้อหาและภาษาที่ไม่เหมาะสมผู้มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ
ก็จึงมีการปิดด่านนะครับเพื่อแจ้งเตือนนะครับให้ทราบว่านะครับควรจะเข้าสู่โหมดเจรจาและก็ทำให้มันถูกต้องตาม เอ็ม โอ ยู ที่เคยตกลงเอาไว้นะครับเพื่อนๆพอไม่ทำตามข้อตกลงทหารไทยก็ปิดด่านสั่งสอนสุดท้ายไอ้ชาวกาวเดือดร้อนกันเองนะ <laughs> โอ้ยงามไส้อ่าไม่เป็นไรช่างหัวมันนะครับเช่นเคยครับเพื่อนๆฟังผู้ความบันเทิงเท่านั้นเมตตาเขาเราได้บุญใหญ่รบกวนอย่าคอมเมนต์ด่าทอรุนแรงต้องกราบขออภัยนะครับลบทุกคอมเมนต์นะครับสำหรับสายจิกกัดแอดมึนก็จะหูไปนาเอาตาไปไร่นะครับคิดว่ามันเป็นสีสันของการเล่นสื่อโซเชียลนะครับ <laughs> โอ้น้ำตาความคิดเห็นที่หนึ่งปิดด่านทำไมรู้หรือไม่ชาวเขมรเดือดร้อน
กูจะไหล
<laughs> โอ้โหก็เรื่องของพวกมึงดิไอ้เหม็นและถ้าอยากให้เปิดด่านก็ต้องไปประท้วงทหารของตัวเองนะครับว่าอย่าทำผิดพลาดคลาดเคลื่อนไอ้กรณีที่เคยตกลงกันไว้ครับเพื่อนๆพอคุณเนี่ยทะลึ่งเข้ามาเป็นยังไงล่ะครับเขาก็ปิดด่านสั่งสอนนะครับสังเกตการเพราะอะไรล่ะครับไอ้พวกนี้ไว้ใจไม่ได้นะครับสันดานไม่ดีครับ <laughs> โอ้โหกูบอกกี่ครั้งกี่ทีแล้วให้เลิกดมกาวเนี่ยพอมีปัญหามึงก็คิดว่าคนไทยไปรังแกทั้งทั้งที่พวกมันเนี่ยสร้างแต่ปัญหาสร้างแต่เรื่องครับเพื่อนๆพอเขาปิดด่านสั่งสอนจะเป็นจะตายร้องห่มร้องไห้สินค้าเกษตรเสียหายค้าขายไม่ได้ <laughs> โอ้โห เห็นแล้วมันชื่นใจครับไม่มีอะไรนะครับประสาทกูจะเสียนะครับไอ้รอดตาปอนเห็นที่สองทหารไทยจะรับผิดชอบอย่างไรกรณีปิดด่าน
ความคิด
<laughs> ไม่ต้องรับผิดชอบอะไรทั้งนั้น นั่งหัวเราะเยาะเย้ยถมถุยดูมันอดตายครับเพื่อน <laughs> ก็แทนที่จะร้องขอนะครับทหารของตัวเองว่าอย่าไปหาเรื่องหาราวนะครับไอ้นี่ก็ร่วมมือกับทหารไอ้ชาวกาวนี่แหละครับเพื่อนมาหาเรื่องละลานเรามายั่วยุเราต่างๆนานานี่ได้ข่าวว่ามีการขยับโยกย้ายนะครับแบบผิดสังเกตครับเพื่อนไม่ใช่จุดเดียวนะครับหลายจุดเลยนะ <laughs> โอ้ยงามไส้ มึงต้องโดนแบบนี้แหละไอ้เหม็นเดี๋ยวพอข้าวปลาอาหารไม่มีก็เดือดร้อนครานมาขอข้าวขอเสบียงกับทหารไทยอีกจริงๆปล่อยให้มันอดตายไปเลยครับเพราะอะไรล่ะครับก็จะได้ไม่มีเลี้ยวมีแรงนะครับมาทะลึ่งหน้ากับเรานะครับนี่รู้หรือเปล่าครับไอ้เหม็นนี่จัดการไม่ยากครับเพื่อนหากเกิดว่าเออการปะทะกันนะครับเพื่อนเราปิดด่านนะครับเนี่ยเอาคนของมันเนี่ยเข้าคุกแล้วแหละมันขาดกองกำลังไปเยอะครับ <laughs> เพราะอะไรล่ะครับเอ้าก็ที่เข้ามาเป็นแรงงานเนี่ยผิดกฎหมายส่วนใหญ่เนี่ยก็มีแต่คนวัยรุ่นนะครับคนที่มีเรี่ยวมีแรงทั้งนั้นนะครับเนี่ยมาแบกมาหามเนี่ยถ้าเราจับมันขังหมดนะครับมันเดือดร้อนอดตายกันทั้งประเทศครับ โอ้ยงามไส้และยิ่งถ้ารู้ว่าหลบหนีเข้าเมืองผิดกฎหมายเนี่ยยึดทรัพย์มันทุกบาททุกสลึงแถมการงานไม่มีทำนะครับจับมันแก้ผ้าที่ผัวส่งไปตายเลยนะครับเงินทองไม่ไหลเข้าประเทศ <laughs> เดือดร้อนนะครับนั่งร้องห่มร้องไห้เหมือนรอบที่แล้วอยู่แล้ว <laughs> โหหนักเลยกูคราวนี้ประสาทกูจะเสียนะครับไอ้รอดตาป้อนที่สามกองทัพเขมรควรขยับได้แล้วเพื่อรักษาอธิปไตยของเขมร
ความคิดเห็น
<laughs> ใจเย็นๆไอ้เขตแดนตรงนั้นที่ปิดด่านนะเออของพวกกูนะ <laughs> มึงอะดมเปียกเน่ากาวบูดจนรั่วไปแล้วนะครับแหมคิดว่าประเทศไทยเป็นของมึงเหรอไอ้เหม็นมึงเข้าใจผิดแล้วนะครับเขาให้โอกาสมึงเนี่ยเขาเรียกโควต้ากรรมกรโควต้าขอทานโควต้าน่าสงสารอนาถาเนี่ยให้มาทำมาหากินนะครับไม่ใช่ให้เข้ามาทะลึ่งหน้านะครับหาเรื่องทะเลาะวิวาทเป็นอันธพาลแล้วก็มาสร้างความโกรธแค้นเกลียดชังนะครับด้วยการสร้าง fake news ของเพื่อนบอกก่อนไอ้ชาวกาวเนี่ยใช้ภาษาไทยนะครับสร้าง fake news ใส่ร้ายเรายังไม่พอยังก้าวก่ายสถาบันของเราอีกนะครับเพื่อนบูลลี่เราตั้งแต่ขนบธรรมเนียมประเพณียันวัฒนธรรมต่างๆนะครับนี่คือสันดานนะครับของไอ้พวกนี้เออดมเปียกเน่ากาวบูดทานเองบ้านะครับแล้วก็ทำไมรู้ไหมครับไม่รู้ตัวตนนะครับว่าตัวเองเนี่ยโง่นะครับแต่อวดฉลาด <laughs> เป็นยังไงล่ะมึงได้อดตุยคาด่านแน่ครับงานเนี่ย <laughs> โอ้ยงามไส้ น้ำตากูจะร่วงนะครับสูตรจริงครับเพื่อนแมน
ความคิดเห็นที่สี่ทหารเขมรมัวทำอะไรอยู่ทำไมไม่รีบเจรจาเปิดด่านถ้าทหารไทยไม่เปิดด่านเราควรเตือนพวกเขาว่าระวังจะโดนทหารเขมรสั่งสอน <laughs> โอ้หนักเลยกูคราวนี้ มึงไปสั่งสอนพวกมึงกันเองเหรอ <laughs> บอกก่อนนะครับอย่ามามั่วนะครับกับกองทัพไทยนะครับเพราะอะไรล่ะตายเลยนะครับเดี๋ยวได้นั่งร้องห่มร้องไห้กันอีกฝันผวามานั่งฟ้องชาวโลกว่าถูกประเทศไทยที่เป็นประเทศใหญ่รังแกทั้งทั้งที่ตัวเองเนี่ยไม่รู้จักตัวเองนะครับประชาชนก็น้อยแผ่นดินก็เล็กนะครับเพื่อนถล่มเนี่ยเออเข้าถึงตัวเมืองไม่พอสองชั่วโมงแล้ว <laughs> โอ้ตายแล้วไอ้งามไส้และถ้าเจอกองทัพอากาศเปิดก่อนนะครับเพื่อนสงสัยไม่พอยี่สิบนาทีน่าจะถึงนะครับเมืองหลวง <laughs> โอ้ ตายเลยนะครับบันเทิงกันละมึงคราวนี้นะครับเผลอๆไม่วายต้องขอความช่วยเหลือจากจีนและเวียดนามนะครับแต่อยากจะฝากบอกพี่ๆลายพรางหน่อยนะครับถ้าคิดจะเปิดแล้วเนี่ยก็ให้มันลาบหน้ากองไปเลยครับไม่ต้องให้มันตั้งตัวได้นะครับส่วนใครจะเข้ามาก็ปล่อยให้เข้าไปเราไม่ได้ไปยึดบ้านมันนะครับให้ทหารจีนบ้างเวียดนามบ้างยึดบ้านมันเลยละง่ายดี <laughs> โอ้หนักเลยกูคราวนี้น้ำตากูจะร่วงนะครับไอ้รอดตาปอน
ความคิดเห็นที่ห้าถ้าทหารเขมรไม่จัดการประชาชนจะจัดการกันเอง โอ้โหตายแล้ว มึงยังลำบากยังอดอยากอยู่เลยไอ้เหม็น <laughs> โอ้หนักเลยกูคราวนี้กูเตือนมึงเลยนะไอ้กาวป๋องเนี่ยมันเอาไม่อยู่นะไอ้เหม็นมันคนละเรื่องกันนะครับนั่นเขาทหารนะครับมึงอย่าทะลึ่ง <laughs> เอาตายแล้วมึงเชื่อกูตอนเนี้ยมึงรีบตุนเอ๋งบ้าตากแห้งไว้เยอะๆเลยเพราะอะไรหากเกิดการปะทะกันหรือกระทบกระทั่งกันก็ไอ้พวกชาวกาวเนี่ยแหละครับที่จะอดอยากนะครับ <laughs> หนักที่สุดอ้อตายและไอ้งามไส้น้ำตากูจะรั่วนะครับสุดจริงครับเพื่อนแมน
ความคิดเห็นที่หก
รัฐบาลควรเรียกแรงงานที่อยู่ในประเทศไทยกลับให้หมดเพื่อเป็นการสั่งสอน <laughs> โอ้ไอ้ปัญญาอ่อน มึงรู้หรือเปล่าว่าไอ้ที่เข้ามาเนี่ยหลบหนีเข้าเมืองนะครับ <laughs> โอ้ตายอยู่บ้านมึงมันอยู่ไม่ได้อดอยากลำบากกันดารนะครับพอมีเงินมีทองหน่อยเป็นยังไงครับเติมอินเทอร์เน็ตซื้อโทรศัพท์แล้วก็มาคอมเมนต์บูลลี่ด่าทอคนไทยด้วยภาษาไทยเนี่ยถ้าหากกวาดล้างจริงๆนะครับบอกตรงๆนะครับไม่ต้องไปรีดไถภาษีจากประชาชนที่มีรายได้ หนึ่งจุดแปด ล้านขึ้นไปเลยนะครับเพียงแค่เอาต่างด้าวเนี่ยออกไปให้มากที่สุดเนี่ยเผลอๆเก็บได้มากกว่าที่จะไปรีดไถภาษีเขาอีก <laughs> หนักเลยกูคราวนี้ประสาทกูจะเสียนะครับไอ้รอดตาปอนก็ได้จบลงไปแล้วนะครับความคิดเห็นทั้งหมดเป็นความคิดเห็นส่วนบุคคลไม่สามารถเหมารวมว่าเป็นความคิดเห็นของคนในชาตินั้นทั้งหมดได้นะครับ อี พี นี้แอดมึนกราบขอบพระคุณกวนมึนตัวยงทุกท่านและที่ผ่านเข้ามารับชมรับฟังนะครับแล้วก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ <laughs> โอ้ประสาทกูจะเสีย
ไปร้องเพลงดีกว่ากินแล้วไม่เยอะกินวันละสองสองเช้าสองเย็นสองแล้วก็พอได้อิ่มกินวันละสองสองสนุกและสุขใจละจริงๆก็ยังพอได้อิ่มละวันละสองสองสองกูละเกลียดจริงๆเลยไอ้เพลงที่กูแต่ง